ข้อสิบเก้า ชายคนหนึ่งเลี้ยงหมู เป็ด และห่าน มีเป็ดอยู่ในมีเป็ดอยู่ห้าส่วนสิบสามของสัตว์เลี้ยงทั้งหมด จำนวนห่านคิดเป็นครึ่งหนึ่งของเป็ด ส่วนที่เหลือเป็นหมู ถ้ามีหมูยี่สิบสองตัว อยากทราบว่ามีสัตว์เลี้ยงทั้งหมดกี่ตัว ข้อหนึ่ง ยี่สิบหกตัว ข้อสอง สี่สิบสองตัว ข้อสาม ห้าสิบสองตัว ข้อสี่ หกสิบตัว อ่ะ เราค่อยๆตั้งสมการจากสิ่งที่โจทย์ให้ก่อนนะ เรามาเริ่มกันเลย เขาบอกว่าอะไรเอ่ย เขาบอกว่าชายคนหนึ่งเลี้ยงสามอย่างคือหมู เป็ด แล้วก็ห่าน แต่เขาบอกว่ามีเป็ดเป็นห้าส่วนสิบสามของสัตว์เลี้ยงทั้งหมด แสดงว่าถ้าสมมุติ พี่บอกว่าพี่ไม่รู้หรอกว่าสัตว์เลี้ยงทั้งหมดกี่ตัว พี่กำหนดให้สัตว์เลี้ยงทั้งหมดเป็น x ตัว แล้วพี่ก็บอกว่า อ๋อ ถ้าสัตว์เลี้ยงทั้งหมดเป็น x ตัว แปลว่าเป็ดมีอยู่ห้าส่วนห้าส่วนสิบสาม x ตัวถูกไหม อ่ะ แต่ทีนี้เขาบอกว่าอะไร จำนวนห่าน โจทย์บอกว่าห่านเนี่ยนะ คิดเป็นครึ่งหนึ่งของเป็ด แสดงว่าถ้าเป็ดมีห้าส่วนสิบสาม ห่านก็มีแค่เศษหนึ่งส่วนสองของห้าส่วนสิบสาม x ตัวถูกปะ ทีนี้ส่วนที่เหลือก็คือหมู แสดงว่าอะไรเอ่ย แสดงว่า หมูก็คือ x ทั้งหมดถูกไหม ลบด้วยห้าส่วนสิบสาม x แล้วก็ลบด้วย อันนี้พี่คูณไปเลยนะ ก็จะกลายเป็นห้าส่วนยี่สิบหก x อันนี้คือหมูถูกไหม แต่เขาดันให้ข้อมูลเพิ่มเติมมาว่าอะไรนะ เขาบอกว่าหมูเนี่ยนะมันมีทั้งหมดยี่สิบสองตัว แสดงว่าไอ้ที่เราเอา x เราลบด้วยเป็ดกับห่านตรงเนี้ย มันมีค่าเท่ากับ ยี่สิบสอง นั่นเอง เราก็เอาข้อมูลจากตรงนี้มาตั้งเป็นสมการเลย ตั้งเป็นสมการว่าอะไรเอ่ย ตั้งเป็นสมการว่า x ลบห้าส่วนสิบสาม x ลบด้วยห้าส่วนยี่สิบหก x เท่ากับยี่สิบสอง ถูกไหม คิดดูซิว่า x เป็นเท่าไหร่ ทำส่วนให้เท่ากันก่อนเราถึงจะบวกลบกันได้ ทำส่วนให้เป็น ยี่สิบหก ดีไหม เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ต้องเป็น ยี่สิบหก x จะทำไงให้ส่วนสิบสามเป็น ยี่สิบหก ก็ต้องคูณสองทั้งบนทั้งล่างถูกปะ ก็จะกลายเป็นลบ สิบ x ส่วนนี้เป็น ยี่สิบหก แล้วก็ลบ ห้า x ก็มีค่าเท่ากับ ยี่สิบสอง ยี่สิบหกลบสิบก็เหลือสิบหกถูกไหมลบอีกห้าก็เหลือ สิบเอ็ด x ส่วนยี่สิบหกมีค่าเท่ากับ ยี่สิบสอง ทีนี้มีอะไรตัดกันได้บ้างเอ่ยพี่เห็นชัดๆเลยถูกไหมสิบเอ็ด หนึ่ง สิบเอ็ด สิบเอ็ด สอง ยี่สิบสอง ทีนี้ก็จะกลายเป็น x ส่วนยี่สิบหกเท่ากับสองอยากรู้ว่า x มีค่าเท่าไหร่ทำไงก็ต้องย้ายยี่สิบหกขึ้นไปคูณยี่สิบหกคูณสองก็จะได้ห้าสิบสองนั่นเองแต่เรากำหนดว่า x ของเราคือจำนวนสัตว์ทั้งหมดอยู่แล้วถูกปะเมื่อเราได้ x มาว่าเป็นห้าสิบสองเราก็ได้คำตอบว่า สัตว์ทั้งหมดของเราก็มีทั้งสิ้นห้าสิบสองตัวสรุปโจทย์ข้อนี้เขาให้บอกว่ามีสัตว์สามอย่างน้องก็คิดเลยว่าสัตว์แต่ละอย่างอ่ะมีค่าเป็นเท่าไหร่เมื่อเราเทียบกับตัวแปร x ซึ่งเป็นสัตว์ทั้งหมดแล้วเขาก็ให้ข้อมูลมาเพิ่มทีหลังว่าหมูเท่ากับยี่สิบสองตัวก็จะแก้สมการหาคำตอบของ x ซึ่งเป็นจำนวนสัตว์ทั้งหมดได้เท่ากับห้าสิบสองตัวซึ่งตรงกับช้อยข้อสามนะคะ